อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคาบที่ สิบเก้า นะครับ หลักภาษานะครับคุณลูก วันนี้ให้ลูกเปิดหนังสือเรียนนะครับ ในหน้าที่ สิบหก นะครับ การสร้างนิสัยรักการอ่านนั่นเองนะครับ คุณลูกที่น่ารักครับ ลูกดูนะครับ การสร้างนิสัยรักการอ่านนะครับ ห้า ขั้นตอนนะครับ การอ่านนะครับเป็นการแสวงหาความรู้ที่ทำได้ง่าย และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดเช่นกัน การเสริมสร้างนิสัยรักการอ่าน จึงเป็นคุณสมบัติที่เราควรฝึกฝน และสร้างนิสัยรักการอ่านให้เกิดขึ้นกับตนเอง เพื่อจะได้เป็นผู้ที่มีความรู้อยู่เสมอ คุณลูกครับ คุณครูมีคำถามจะถามเราหน่อยนะครับว่า นักเรียนคิดว่าผู้ที่มีนิสัยรักการอ่าน คือผู้ที่อ่านเฉพาะหนังสือที่ส่งเสริม เรื่องการเรียนเท่านั้นใช่หรือไม่อย่างไร ใครตอบได้ตอบให้คุณครูหน่อยครับ ว่าเราอ่านเฉพาะหนังสือที่ที่ที่ส่งเสริมการเรียนอย่างเดียวไหม อะไรนะครับ อ่าเก่งมากครับ ไม่ใช่นะครับ เราไม่ได้อ่านหนังสือเฉพาะส่งเสริมการเรียนนะครับเพราะว่าผู้ที่มีนิสัยรักการอ่านนะครับ มักจะอ่านหนังสือได้ทุกประเภททุกแบบนะครับ เพราะว่าแล้วแต่ลูกสนใจนะครับ ข้อที่สองนะครับคุณลูก การเสริมสร้างลักษณะนิสัยรักการอ่าน สามารถปฏิบัติได้อย่างไรบ้างครับ ใครตอบได้บ้างครับ อะไรนะครับ อ๋อโอเคเก่งมากครับ ก็คือลูกต้องหมั่นอ่านหนังสืออยู่เสมอนะครับ เพื่อให้เกิดความรักในการอ่านนะครับคุณลูกหนังสือคือเพื่อนของเรานะครับ ในยามที่ว่าดีกว่าลูกนั่งเล่นโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าบางทีสายตาในการดูโทรศัพท์มากๆครับ ลูกรู้ไหม ในโทรศัพท์อ่ะมันมีแสงจอสีฟ้าด้วย อาจจะทำลายเราได้ ทำลายดวงตาของเราได้ เพราะว่าเรา เล่นโทรศัพท์เล่นเกมมากเกินไปนะครับ มันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ ในการเล่นเกมนะครับ แต่การอ่านหนังสือมีประโยชน์มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อ่าขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับคุณโลก หนึ่ง เราต้องสร้างบรรยากาศและสร้างนิสัยใฝ่รู้ ให้ลูกหาที่เงียบๆนะครับ ใต้ต้นไม้ที่ร่มรื่นที่เย็นสบาย ลมพัด โบยมาชิลๆนะครับ เพื่อช่วยให้เรารู้สึกอยากอ่านหนังสือ แล้วก็เราต้องหาหนังสือที่เราสนใจก่อนอันดับแรกนะครับ หนังสือที่สนใจก่อน เพื่อทำให้อยากอ่าน แล้วก็อยากอ่านได้นานๆด้วยนะครับ นั่นคือวิธีแรกนะครับ การสร้างบรรยากาศ สองนะครับคุณลูก ก็คือการพัฒนาทักษะการอ่าน เราต้องอ่านทีละประโยคและอ่านรวดเดียว จนจบย่อหน้า เพื่อจับใจความสำคัญของสิ่งที่อ่านว่า ผู้เขียนต้องการบอกอะไรแก่เรา และเราได้สาระอะไรบ้างจากสิ่งที่เราอ่านอยู่ในข้อที่สองนะครับ ข้อที่สามนะครับคุณลูก เลือกอ่านหนังสือให้หลากหลายคุณลูก เราต้องอ่านหลากหลายหลายแบบ ลูกเวลาโรงเรียนเปิดแล้ว ลูกก็มาห้องสมุดนะครับ มาในห้องสมุดเพราะห้องสมุดมีหนังสือที่หลากหลายนะครับอ่าครูเซนแกอยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ หนังสือแกก็มีเยอะแยะมากมายหลากหลายแกซื้อเข้ามาประจำนะครับ ก็เลือกอ่านหนังสือที่มีทั้งความรู้และก็ความบันเทิงนะครับ เพราะเราจะได้มีความรู้ที่หลากหลายนะครับ มีความรู้ทั่วไปด้วยนั่นเองนะครับคุณลูก ข้อที่สี่นะครับ มันอ่านอยู่เสมอนะครับนี่สำคัญมากนะครับ เราต้องหมั่นอ่านหนังสืออยู่เสมอนะครับ ก็คืออ่านบ่อยๆนะครับ อ่านในทุกวันนะครับ หรือทุกคืนก็ได้ ก่อนนอนอย่างน้อยครูขอนะครับ ก่อนนอนนะครับ อ่านก่อนนอนทุกๆคืน อย่างน้อยก็ คืนละ เอาคืนละ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ไม่ได้ขอเยอะนะครับ ขอแค่ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก่อนนอนนะครับ จนติดเป็นนิสัยว่าคืนไหนถ้าไม่ได้นอน นอนไม่หลับถ้าไม่ได้อ่านหนังสือนะครับ เพราะว่าเราจะนอนแล้วต้องอ่านหนังสือก่อน อย่างน้อยอ่านสักสิบนาที สิบห้านาที ยี่สิบนาที สามสิบนาทีนะครับ และห้านาทีก่อนก็ได้เริ่มต้น อ่านเพื่ออะไรเพื่อให้ติดเป็นนิสัยนะครับ และเมื่อเราอ่านบ่อยๆปุ๊บนะครับ เราก็จะจับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้นะครับ โดยง่ายเลยนะครับ หัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับก็คือนำความรู้มาประยุกต์ใช้นั่นเองนะครับ เมื่อเราอ่านหนังสือมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทีนี้เราต้องนำความรู้มาใช้ด้วยนะครับนำความรู้ที่ได้จากการอ่านหนังสือนะครับ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ จาก ผู้แต่งการสร้างนิสัยรักการอ่าน ผู้แต่งก็คือมงคลสันติสุขุมมานั่นเองนะครับ เป็นผู้แต่งนะครับ คุณลูกครับคุณจะมาบอกเคล็ดไม่ลับนะครับ เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ เคล็ดไม่ลับนะครับ เวลาที่เหมาะกับการอ่านมากที่สุดนะครับ คุณลูกก็คือเวลาเช้านะครับ ตื่นมาเช้าๆอากาศสดชื่นก็คือตีห้านะครับ ก่อนละหมาดซุบฮีนั่นเองนะครับ ตีห้าหรือตีสี่ครึ่งก็ได้ลูกตื่นมานะครับ ตีสี่ครึ่งก่อน ตื่นมาล้างหน้าล้างตาก่อนอะไรเงี้ยตีห้าถึงถึงสิบโมงเช้า เป็นช่วงเวลาที่สมองว่าง ปลอดโปร่งและตื่นตัวสมองเราเพราะว่าได้พักผ่อนมาเมื่อคืนเต็มที่แล้ว เรานอนกลางคืนมาครบแปดชั่วโมงแล้วก็คือสมองได้พักแล้ว ทีนี้สมองเราว่างเราพร้อมที่จะอ่านหนังสือ การทำงานของสมองจะมีประสิทธิภาพในการเรียนรู้และจดจำได้ดีนะครับในช่วงเช้านะครับ อีกช่วงหนึ่งนะครับก็คือช่วงหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนั่นเองนะครับ สิบเก้านาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกานะครับ เป็นช่วงเวลาที่สมองจะกลับมาตื่นตัวอีกครั้งนะครับ แต่ไม่ได้ผลดีเท่ากับช่วงเช้านะครับ คือมันได้แต่ว่าไม่ดีเหมือนช่วงเช้าที่ครูบอกไปเมื่อกี้ เพราะว่าเมื่อเช้าคือเราหลับไปแล้วสมองได้พักผ่อนได้นอนหลับไปแล้ว เกิดการหลั่งสารอินโดฟินต่างๆขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันทำให้เราปลอดโปร่งหลายๆเรื่องนะครับ เดี๋ยวคุณลูกดูแบบฝึกหัดนะครับในหน้าที่สิบสองนะครับเดี๋ยวคุณลูกมาอ่านเรามาอ่านหนังสือกันในหน้าที่สิบสองนะครับคุณลูก เรื่องหนังสือคือโลกนะครับ วันนี้คุณอ่านหนังสือแล้วหรือยังหลายคนงุนงงที่จะตอบคำถามนี้ หนังสือมีอยู่มากมาย วางแผงในร้านและริมถนน จำนวนพิมพ์ของหนังสือแต่ละฉบับไม่ได้หมายถึงจำนวนของผู้อ่านเสมอไป หนังสือคืออาหารสมองก่อให้เกิดปัญญา ทุกถ้อยคำในแต่ละย่อหน้าหนังสือคือความรู้สึกนึกคิด อันเกิดแต่ภูมิปัญญาของผู้เขียน การอ่านหนังสือจึงเป็นกระบวนการทำงานทางความคิด ร่างกายต้องการอาหารเพื่อความเจริญเติบโตฉันใดอาหารสมองที่สำคัญคือหนังสือวันนี้คุณอ่านหนังสือแล้วหรือยัง นะครับผู้แต่งก็คือชีวิตดีงามจากดอกเตอร์ระวีภาวินีนะครับ เดี๋ยวคุณจะอ่านเป็นบทร้อยกรองให้ฟังนะครับ หนังสือเป็นเครื่องมือสื่อความคิด ปรุงชีวิตประดิษฐ์เป็นเส้นอักษร เป็นเรื่องราวเป็นรูปภาพเป็นกาบกร เป็นอาวรณ์แห่งปัญญาเป็นคำคม อ่านะครับคุณลูกนี่คือการอ่านหนังสือนั่นเองนะครับหนังสือมันมีความหมายกับเราทุกคนนะครับวันนี้ให้ลูกๆนะครับทำแบบฝึกหัดนะครับในหน้าที่สิบสามและหน้าที่สิบสี่นะครับก็คือสรุปนะครับประโยชน์ของการอ่านนะครับประโยชน์ของการอ่านนะครับวันนี้ให้ลูกสรุปประโยชน์ของการอ่านนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับลูกสามารถคิดขึ้นมาเองก็ได้นะครับ ใครที่สามารถคิดเองก็คิดเองมาได้เลยครับสามารถคิดนอกกรอบได้เลยคิดเกี่ยวกับว่าประโยชน์การอ่านมีอะไรบ้างคิดเองได้นะครับหรือนักหรือลูกๆจะมาดูดูจากที่เรียนมาเมื่อกี้หน้าที่ สิบหก สิบเจ็ด ก็ได้นะครับอันนี้ได้หมดเลยนะครับคุณลูกที่น่ารัก แล้วก็เมื่อลูกทำหน้าที่สิบสามเสร็จแล้วนะครับไอ้ลูกทำหน้าที่สิบสี่ด้วยนะครับหน้าที่สิบสี่ก็คือการเขียนมารยาทที่ดีในการอ่านนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ด้วยนะครับ เผื่อว่าใครอยากดูตัวอย่างของคุณครูหรือว่าจะคิดขึ้นมาเองก็ได้นะครับอันนี้คุณครูก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่นะครับหน้าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์